นะ ข่าวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข่าวที่ต้องเฝ้าระวังกันนะครับอันนี้มาถึงในไทยกันบ้างนะครับนะก็เกี่ยวกับเรื่องของสถานการณ์น้ำแล้วก็พายุที่จะเข้ามาเล่นงานในประเทศไทยอันนี้ก็คือประเทศไทยจริงๆนะครับโดยกอนช.ประชุมด่วนรับมือแม่น้ำโขงล้นตลิ่งนะครับซึ่งลาวก็คงจะได้รับผลกระทบเช่นกันนะครับโดยหลังจากที่ช่วงนี้ครับที่ประเทศไทยจะต้องเจอฝนตกหนักในหลายพื้นที่โดยเฉพาะในพื้นที่เสี่ยงกันนะครับพี่น้องล่าสุดครับสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาตินะครับหรือที่เรียกกันว่าสทนช.นะครับที่เรารู้จักกันในนามนี้เนี่ยเขาก็เตรียมประชุมด่วนกันแล้วครับพี่น้องโดยจะนัดคุยกับคณะกรรมการนะคณะกรรมาธิการบริหาร แม่น้ำโขงนะหรือ เอ็ม อาร์ ซี เอส และสปป.ลาวเนี่ยครับตอนนี้ก็กำลังจะร่วมมือกันเพื่อที่จะเตรียมรับสถานการณ์แม่น้ำโขงที่จะล้นนะครับในสี่จังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือในเดือนกรกฎาคมนี้แหละครับพี่น้องการประชุมครั้งนี้ครับเกิดขึ้นหลังจากที่กรมอุตุนิยมวิทยานะครับเขาได้วิเคราะห์สภาพอากาศแล้วก็พบว่าหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทะเลจีนใต้อาจจะทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุโซนร้อนครับซึ่งก็คาดการณ์ว่าจะทำให้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้พาดผ่านประเทศไทยคือก็คือมาจากลาวแล้วก็พัดผ่านออกมาแรงขึ้นครับส่งผลให้ฝนตกหนักมากนะตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่สิบสามมิถุนายนนะครับแล้วก็ยาวไปเลยครับนะเริ่มตั้งแต่นี้ไปแล้วก็จะมีลูกใหม่เข้ามาโดยภาคตะวันออกแล้วก็ตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนแล้วก็ ทางชายขอบของตะวันออกเฉียงเหนือนะครับรวมถึงทางภาคภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามันนะครับโอ้ฟังแล้วก็หนาวๆร้อนๆเลยนะครับนะพี่น้องอยู่ในพื้นที่เสี่ยงนะครับโดยเฉพาะในสี่จังหวัดทางตะวันออกเฉียงเหนือที่ติดริมแม่น้ำโขงนะครับระวังน้ำโขงล้นตลิ่งนะครับต้องเตรียมพร้อมรับมือกันให้ดีนะครับดินก็อาจจะทรุดก็ต้องระวังหลายๆที่แต่ที่ไทยเขาก็เริ่มทำหลายๆที่นะครับในเรื่องของกำแพงกั้นกั้นน้ำกั้นอะไรนะครับวางแนวแต่ที่ลาวหลายๆที่ก็ไม่ได้ทำนะครับพี่น้องชาวลาวก็ต้องระวังกันนะขอบคุณข้อมูลจากมติชนออนไลน์เหมือนกันนะครับอันนี้
โปรดให้กำลังใจช่อง LT Vision ของเรานะครับด้วยการกดตะกร้าสินค้า Shopee นะครับแล้วก็เลือกดูสินค้าที่ท่านชื่นชอบเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องของเรานะครับแล้วก็ทีมงานของเรานะในการนำเสนอข่าวที่ดีๆมาสู่ท่านครับวันนี้นะเสียงที่ท่านได้รับฟังนะชัดเจนนะครับเพราะไมค์ตัวนี้นะไมค์ตัวนี้ครับเป็นไมโครโฟนไร้สาย สองจุดสี่ นะครับ สองจุดสี่ จี Wireless Microphone รุ่น เจ สิบเอ็ด นะครับแล้วก็มีรุ่น เจ สิบสอง นะครับ เจ สิบเอ็ด เจ สิบสอง ต่างกันยังไงนะครับ เจ สิบเอ็ด นะก็จะมีไมค์เดียวนะส่วน เจ สิบสอง ก็จะมีสองไมค์แบบนี้นะใช้ได้เลยทั้ง iOS และ Android นะครับวิธีกดนะตัวนี้จะตัดเสียงรบกวนได้ด้วยนะฮะตัดเสียงรบกวนได้นะสามารถตัดเสียงรบกวนได้นะหนึ่งระดับสองระดับสามระดับนะครับแล้วก็ทำเสียง Echo ได้ด้วยลองฟังดูนะครับ ฮัลโหลฮัลโหลแอคโคไหมนะแอคโคเลยนะครับ นะ แล้วก็ใช้ได้ทั้งคอมพิวเตอร์นะครับแล้วก็แท็บนะครับรวมถึงเหมาะสำหรับในการไลฟ์สดนะแล้วก็เรียนออนไลน์ต่างๆสนใจติดต่อเลยนะครับ